ค่ะสวัสดีค่ะ FC นะคะเด้อยินดีเข้า
ไม่มีเปลี่ยน
กูกลับบ้านแล้วกูจะหดน้ำมนต์ลงมา
ต้อนรับเข้าสู่ช่องสุภาพรพารวยเด้อค่ะเด้อค่ะมื้อนี้
บ่เสียระวังเด้อมื้อนี้เด้อ
พารวยสิได้เข้ามาเรื่อยๆครับผม
มีแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝาก FC อีกแล้วเด้อค่ะเด้อ
ก็ฝันดีอยู่
นิมิตให้ฝันนิมิตเอา
มานี่แล่นแล่นแม่แล่นตัดหน้ารถแม่แล่นโตทอกกแขน
ตั้งกล้อง
อีแขนหน่อย
ตั้งละ ปูเพิ่นซื้อหยังปูเพิ่นซื้อหยังปู
มันก็สิบ่สู้ลาบอยู่บ่เนาะ
โอ้อันสกล
สัตว์เลื้อยคลานไหม
เริ่มตั้ง
แล่นโตทอกกแขนแม่แล่นตัดหน้ารถ
ปู่สกลนะคะเด้อปู่สกลเด้อค่ะเด้อ
ป้ายทะเบียนตัวใดครับผม
เอายับไปใกล้
รถคันไหนครับ
1635
16
ออกอุดรกย
1635
1635
ฮะ
ปู่ฝันดี
อืม
เพราะกูบ่เคยเห็นแล่นตัดหน้ารถกูโดนแล้วเนาะ
ตอนที่จะมาวัดนี่เหรอครับปู่
ก่อนจะมาเนี่ย
ครับ
เจออยู่ทางหลวงไอ้นั่นเนี่ย
หนึ่ง
เลยลงน้ำตาลมาเนี่ย
เลยมองกันบ้านเสียงมันนะครับ
บั
เลยแยกบ้านเสียงมันน่ะเนี่ย
ดคำอ้อบัดดูนนะ ปกติแถวนี้สิบ่มีแล่นขามมักง่ายเลย
โอ้แปลว่าแล่นตัดหน้ารถ
โศก
โชคครับ
บ่ว่างูบ่สัตว์เลี้ยงข้านจับไว้แต่ว่าอย่าเหยียบมัน
อ๋อ
ถ้าเหยียบแล้วมันโศกมันลาบอีก
ครับ ผมไปเห็นอยู่ทางขึ้น
ตัวเล็กก็โชคเล็กตัวใหญ่ก็โชคใหญ่
ครับ อ๋อ
แต่ว่าบ้านนี้ขันเขาบ้านนี่บ่ดีได้บ้านนี้เป็นเคราะห์นี่
แปลว่า พ่อไหว
อ๋อ
ได้โชคแล้ว
ขันพออยู่หนทางนี่ดี
ผมเมื่อวาน ไปภูตะเภางูตันทางเลยได้จอดให้เพิ่นไป
อ้าวว่าแต่จะไปเหยียบอาบีบแต่เข้าไปซะบ้านนี้เจ้าสีเจ้าทางได้โชคลาภโชคใหญ่เลย
ครับ ครับ โอ้ได้โชคแล้วมาโชคใหญ่เลย
บ่อัน
ขันมึงพ่อตัวใหญ่มึงก็ได้โชคใหญ่ขันมึงพ่อตัว
บ่ได้เหยียบละปู
โอ้
น้อยคืองูด่างแหมึงก็ได้โชคน้อยที่นะคน
โอ้ตัว
ปู
โบราณ
ใหญ่เติบอยู่ครับ
สั้นขาน้อยสิ
พ่อแขนเดียว
ข้อแขนนะครับ
บ่ได้โศกไงอยู่ว่าลงมาจากภูตะเภาทองน่ะตัวท่อแขนที่ละยกข้อบอกเฮาพร้อมเด้อ
ว่าแต่มึงบ่เหยียบ
บ่เหยียบบ่เหยียบค่ะ
กับเจ้าพ่อในบ้านขันเขาบ้านเป็นเคราะห์ถ้าพออยู่หนทางเป็นโศกว่าแต่อย่าไปเหยียบเขา
อืม ค่ะโอ้ค่ะบ่ได้เหยียบบ่ได้เหยียบค่ะปูโอ้ย
นะกด
แปลว่าได้โชคกัน
ตัวใหญ่คัก
ถ้าเข้าบ้านเนี่ยที่
หมดเลย
อืม
เป็นสัตว์มีโชคลาภคือพวกสัตว์บินบน
อืม
ผีเสื้อต่อผึ่งในทะเลทั้งอย่าไปไล่เขาเด็ดขาด
อ๋อค่ะ
ตัวโศกตัวลาภเลยนะ
อืม
พวกต่อพวกนี้
โอ้ได้รับโชคแล้ววันนี้
เอาเสร็จละ
ครับ
เอา
มารอเจ้าของดีคาถากูไร
เอาจังไหนบ่ทันได้อยู่ปู
เอายังล่ะ
บ่ทันได้อยู่ไหม
เอากูเหลือแต่เงิน2 บาทเอา กูมีหยังใส่มึงมา
ปู่ฝันไอ้ปู่เพิ่นฝันดีแล้วเพิ่นมานี่ครับ
เนี่ยแล่นตัดหน้ารถกูแม่แล่นไหม
เอาหนู
อัน
ตะกวดนะ
บ่ขึ้นไปพูดนะแต่ว่างูมันออกมาขวางไว้แต่ว่าผมอ้อมออกไปพุ่น
มาให้ปู่ผูกแขนให้หน่อยสิลูกเร็ว เร็วอ้วนเร็วจะได้ฝันดีลูกเร็วๆจะได้นอน
โศก
โชคคือมัน
ฝันดีหนูชอบขอฝัน
มันจะได้โศก
บ่มันทีนี้จะโชคก็อ้อมมันไป
ดีไม่ใช่เหรอ
บ่ต้องเขาจะเหยียบตาย
บ่เหยียบบ่เหยียบ
อ๋อ
จ้ะปู่ผูกแขนให้หลานน้ำนั่นนี่หลานน้อยหลานน้อยสมบูรณ์
มันบ่น้อยแล้ว
ลูกสาวหลาน
มึงอยู่ปอได้หรอ
ตูดเข้าไปอีกลูกป
เอาไว้
กำลังจะขึ้นป.4ปู่
บ่
อ้วนอ้วนอ้วนเธอไปอีกลูกเธอไปหาปู่อีกให้ปู่ผูกแขนให้ลูกจะได้ฝันดีๆลูก
นี่ก็โอกอีก นี่คือปาซี่
ยกมือขึ้นนะลูกข้างเนี้ย
จะสูบจะใส่เนาะ
มิว
รุ่นเดียวก็โอกเหรอ
จ้าปู่ด้วยเธอไปหาปู่นะลูกอย่าดึงออกมา
ต้อง พวกนี้
ให้
ว่าไม่แล้ว
เสียผาทางการบ่ได้แล้วเดี๋ยวต้องตัดพี่เอง
ให้มันคล้ายๆคือบริวาร
มึงก็จะเลี้ยงมันดีครับได้ มันสมบูรณ์กินดีหลาย มึงจะกินหลายหลายไป
ฟังปู่เว้าได้อลูกเด้อบัดนี้
มันปหกใหญ่ก็
รุ่นเดียวกันกับต้นหอมเลยค่ะ
เออ
นี่
แม่แล้วอีนั่นมันบ่ค่อยกินนั่น
รุ่นเดียวกัน
พี่นอนพี่นอน
ไม่ได้
มาลูกมา
ตอนที่มาวัดนี่
ปู่เพิ่งพูดอยู่
รถปู
เมื่อกี้
กล้าพารวยไปส่อง
ค่ะ FC ค่ะ แอดก็บ่พลาดที่สิติดตามของปู่สกลนะคะเด้อเพิ่นนิมิตดีฝันดีว่าค่ะเด้อ พาไปเบิ่งเลขทะเบียนรถเพิ่นเนาะค่ะเนาะว่ามี แล่นตัดหน้ารถเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นรถคันนี้นะคะเด้อที่ปู่สกลเพิ่นนั่งมาเนาะค่ะเนาะ ปู่สกลนั่งมาเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ ทะเบียนค่ะ ค่ะเดี๋ยวเขาว่าทะเบียนงามนะคะเด้อกย1635อุดรธานีเด้อค่ะเด้อ FC ท่านใดมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะเนาะนี่เป็นเลขงามอยู่เด้อค่ะเลขงามค่ะ35นี่งามค่ะค่ะ FC ท่านใด มักกะจัดขัดกะผ่าน อันนี้เป็นเพียงแนวทางจากช่องสุภา พร พารวยเด้อค่ะเด้อ FC ท่านใดที่เขามาเบิงมาชมแล้วแอดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อ FC ที่นำใจงาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องสุภา พรพารวยได้อเด้อจ้าเพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แอดก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีเด้อค่ะเด้อโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปเด้อค่ะเด้อ ให้โชคๆมันๆได้สามตัวตรงเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ